สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะต้องทำงานภายใต้สภาวะที่กดดัน มีเรื่องให้ต้องแก้ไขปรับปรุงอยู่เสมอ ไม่หยุดหย่อนไม่ได้อยู่นิ่ง ต้องมีความหนักแน่นใช้กำลังใจค่อนข้างมากค่ะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้สถานการณ์ยังไม่ลงตัว ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรอีกค่อนข้างมาก ให้พยายามปรับแก้ไปนะคะ แล้วในที่สุดเมื่อสถานการณ์มันโอเค ทุกอย่างลงตัวกิจการงานมันจะดีขึ้นค่ะ ส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษา เรื่องการเรียนอาจจะมีความไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะเนื้อหาการเรียนที่ยากขึ้น หรือตัวเราอาจจะไม่ได้โฟกัสเต็มที่ ให้พยายามให้มากขึ้นนะคะ และหาตัวช่วย อาจจะเป็นเพื่อนที่สามารถติวให้เราได้ หรือครูบาอาจารย์ก็สามารถเข้าหาคำปรึกษาได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน สถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนัก เพราะอาจจะมีภาระเก่าๆทางการเงิน ที่เราเคยสร้างไว้เข้ามาผูกมัดมาจ่อหลัง ตามติดเราตลอด สร้างความเครียดให้กับเราไม่น้อย หรืออาจจะเสียเงินไปในเรื่องที่เราไม่ควรที่จะเสีย แต่ถ้าเราเป็นหนี้ใคร เราก็จะถูกทวงถามเช่นกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าตอนนี้มีใครมาขอยืมเงินเรา หากเราให้ยืมก็มีโอกาสที่จะไม่ได้คืนสูงนะคะ
ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีค่ะ อาจจะมีปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ความรักก็ยังถือว่าราบรื่นนะคะ ความรักสำหรับคนโสด จะมีคนเก่าๆเข้ามาคุยค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือคนที่เคยคุยแล้วหายไป จะกลับมาคุยใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณจะสานสัมพันธ์ต่อหรือเปล่านะคะ
ในเรื่องของสุขภาพ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนักค่ะ แต่ก็ให้เช็คสุขภาพประจำปีไว้ด้วยนะคะ ไปหาหมอบ้าง เพราะว่าคุณอาจจะมีโรคบางอย่างที่ซ่อนอยู่ค่ะ โชคลาภอาจจะมีบ้างนะคะ อาจจะมาจากคนรักหรือคนใกล้ตัว เลขนำโชคของคุณคือเลขสามและเลขเก้าค่ะ